ครับสวัสดีครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับพี่น้องปองไป สบายดีทุก user นะครับ สบายดีสบายดีมากครับกินข้าวบาดนี้ อ่อมเนื้อพี่น้อง อ่อมเนื้อติดมัน แซ่บ อืม แบบบอง มาครับมา ทักทายสบายดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีเด้อครับ ขอบคุณมากครับทักทายกันครับขอจอขอใจให้กันครับพี่น้อง ครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ อ้อมเนื้อครับ ไปแดกบอง ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มาครับ กินข้าวครับกินข้าวน้ำกันครับ ข้าวเที่ยง อ่อมเนื้อพี่น้อง ครับ มาครับมา อ้อมเนื้อกินมันใส่ผัก บวบใส่ต้นหอม ก็ไปแดกบอง ต้องตำเองบ้านเฮา อ้อม น้ำไหมยัง เดี๋ยวมาหาตา
เดี๋ยว เออ โอ้ย
นี่เด็กมาเด็กน้อยมากินข้าวด้วย
โอ้
เด็กน้อยไอติม คนเก่งของเรา ลุกขึ้น นี่เลยมายืนนี่เลย อืม อ่า มา ครับ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเอา น้ำก่อน
อืมไปน้ำมาไป ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องฟองไปครับ
น้องบอกไป
สวัสดีทุกคนนะครับมาครับ อ่อมเนื้อใส่ผักครับ ต้องไปแดกบองพี่น้อง สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สบายดีผู้สู่สู่คนเนาะครับเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอบมากครับให้กำลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เอาไว้แล้วเดี๋ยวมันลม เต็ม
อืม
ไม่เห็นเราตีไม่ลุกขึ้นมันขึ้น มาเยี่ยม สวัสดียังสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ ทักทายครับสวัสดีครับ มากินข้าวไอติมนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนเด้อครับ ว่าคำมั่ง มันเผ็ดนะไอติม
กินได้อยู่
กินได้เหรอโอเค
เดี๋ยวอิงต้องไปเตรียมน้ำก่อน
อืมเวลามาครับ ทักทายสบายดีครับ น้ำเจียงเทียงพี่น้อง ไปมากินของน้ำกันครับ
เผ็ดมากเลย
ปลาเด็กบอง อ่อมเนื้อ
พริกมาก็เผ็ดเลย
ไปบวก ทักทายครับ ปลาเด็กบองแซ่บๆพี่น้อง อ่อมเนื้อติดมัน มันนี่มันนี่วันหยุดครับ วันหยุด
ฮะ
เอาควันอยู่บ้านมาคนกลับไป
โอเคก็ได้
ทำบุญเนาะครับ คนไปทำบุญเขาครับว่า ครับ สวัสดีครับ มาครับ อ่อมเนื้อเส้ผักหลายๆ
ไอ้ติ๋มชอบกินเหรอ มันอร่อยใช่ไหม
อืม ไม่เอาติด เรียกขนมอะไร
ชาใจ นี่
สวัสดีครับก่อนทักทายสวัสดีครับอืม
เอ้ย
นี่กินเนี่ย
นี
ผม่โตเป็นหนุ่มแล้วครับ เป็นหนุ่มยัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเด้อครับ อืม แต่มาจากค่ายพี่น้อง หัดไอ้เขาเรียกหัด หัดไล่สดครับไม่ บอลเมื่ออาชีพพี่น้อง เพิ่งหัดไล่ หัดเล่น เล่นยังไม่เก่งครับ ต้องศึกษาอีกโดนครับ การไลน์การไอ้เนี่ยการเชิญการอะไรนะครับ ใช่ครับ ทักทายครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาสิบ สวัสดีเด้อครับ มาครับมา ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามาทักทายกันครับ เข้าจอเข้าใจให้กันครับผม นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณเด้อ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ไม่ยอมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ป๊อปป๊อปสวัสดีครับ คุณออนสวัสดีครับสวัสดีครับ ไก่จ๋าสวัสดีครับ คุณหมีสวัสดีครับ ใช่ไหมครับ คุณนายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกคนเด้อครับสวัสดีทุก user นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณยายอ๋อคุณ คุณยายสู่สวัสดีครับคุณสมบูรณ์สวัสดีครับ คุณประยุทธ์สวัสดีครับคุณประยุทธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่แป้ง
อ่าครับ
อื
สวัสดีครับ
ม
ทักทายสบายดีครับ มาครับเข้ามาครับพูดคุยกันครับ
เราไปแล้ว
ทักทายแลกเปลี่ยน เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เด้อพี่น้องเด้อครับ
ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่
กินข้าวไปพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงกันยังครับ
ก็
กินข้าวไปครับ
อ่าเห็นแล้วหิวเลยสิ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณดุลีสวัสดีครับ
เออ
แค่ไลน์ออนนะครับผม ฝากแค่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับแค่ไลน์นะครับ พี่น้อง ครับ แชร์ไลน์ให้หน่อยครับแชร์นะครับ ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับที่เข้ามาทักทายครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาครับมาครับสวัสดีครับ ทักทายกันครับ ยามเที่ยง กินข้าวกันนี่แหละพี่น้อง อ่อมเนื้อ ครับอ่อมเนื้อใส่ผักนี่แหละใส่บวบใส่ผัก ผักยังก่อนดอกเหลืองๆไหมพี่น้อง ผักกาดผักยังครับดอกเหลืองๆอ่ะ แซ่บครับ สวยบางอย่างนี่แหละ ครับสวัสดีครับทักทายสวัสดีเด้อครับ ทักทายกันยามเที่ยงๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สบายดีทุกคนครับ มาครับแวะเข้ามากินข้าวนำกันครับ อืมครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายครับ แวะมาครับแวะมากินข้าวน้ำกัน พี่น้องกินข้าวเที่ยง ครับ ประยุทธ์ สวัสดีครับเพื่อนประยุทธ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนเด้อครับ เพื่อนเพื่อน user user ทุก user เด้อครับ ขอบคุณหลายครับก็มาทักทายครับ ฝากให้เด้อพี่น้องเลย เพื่อนฝูงทุกคนฝากนะครับ สุวรรณป้าป้าแมวอ่ะอ๋อครับ คุณวิสวัสดีครับสวัสดีครับ มาทักทายครับ ทักทายสบายดีสุขสุขคนพี่น้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาทักทายสบายดีกันนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับ แดดดีวันนี้แดดดีขนาดเลย ครับดูนี่แดด ฝนไม่ตกนะครับที่นี่ แถว ปทุมรังสิตนี่ฝนไม่ตกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อ๋อ
ไข่มาเยว
ติมติมติมเอานี่มา อัน ลำไยไปเอามากับไป
ข้าว นี่ไข่ไข่ต้ม
เออดีเบาเบาเบา เออเด็กกินไข่ต้มสวัสดีครับ ตาข้าวให้ สวัสดีครับ พี่น้องปองไป หมดไหม
ไม่หมด
เออ ครับสวัสดีครับ แบกกลับมาครับแบกกลับมาครับ โอ้โหไข่ต้มเหรอ ไข่ต้มพี่น้อง อืม ทักทายครับทักทายสบายดีพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ครับ
อืม
ขอบคุณหลายครับขอบคุณครับขอบคุณที่เขามาทักทายนะครับ ครับ หน่อย อะไรเหรอ ป้าแมวลอง เชิญป้าแมวนะครับ
โคตรอร่อยเลย
เชิญนะครับ อ๋อเชิญแล้วป้าแมว ต้องกดเดี๋ยวครับ เพิ่มไลน์กับแขกครับ ครับสบายดีครับ
แล้วถึงคนร้ายมา
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับถ้าสบายดีครับ มาครับมา ทักทายเด้อพี่น้อง เด็กบวง กินได้เบิดมือ
จิมกินข้าวเก่งฮะ
อืมทีมเก่ง ครับสวัสดีครับ อืม ไม่ต้องทำไปตั้งเนี้ย คนอืม
ไปขี่จักรยานเก่าแล้วก็ค่อยกลับมากิน
ครับ ทักทายครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอมาทักทายครับ ให้หน่อย ผมว่าผมเชิญไปแล้วเดี๋ยวเชิญไปแล้ววันนี้มันเนี่ยคือพวกเขามาครับ นี่ครับ อื
ยำยำยำนี่ นี่นี่เขาเขาเขาจองกรรมเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเชิญไปแล้วไหมครับมัน กดเข้าไปแล้ว ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอบคุณทุก user ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอามาครับเขามาให้กำลังใจกันครับ ทักทายกันทุกผู้ทุกคนครับ คุณไรละคุณใช่ไหม ครับคุณลิต้าหรือไรๆนี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆทุกคนทุก user เด้อครับนะ ครับ กินข้าวมื้อนี้กินข้าวเที่ยง กับอ่อมเนื้อ ครับปลาแดกบองไข่ต้ม ขอบคุณคำนางสวัสดีครับจริยะจริยาสวัสดีครับ จริยาบอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีทุกคนเด้อครับ ทักทายสบายดี วันนี้วันหยุดพี่น้องวันหยุด หยุดกินข้าวแล้วก็สิ ครับ พาไปลงทงลงทาหมดแล้วพี่น้อง ไปวัดไปว่าครับจังหน่อย ครับ มาครับ อ่อมเนื้อหม้อหนึ่งหม้อไงแต่เนื้อติดมัน เต็มหม้อเลยแบบเขามาครับ พี่น้อง ทักทายสบายดีครับขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรครับ ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับส่งกำลังใจให้กันครับ พี่เป็นน้องเพื่อนๆนะครับ ในทีมกันเขาจับมือกันไปครับจุดหมายคือเป้าหมายมี <coughs> อันเดียวกันครับ จุดหมายเรา นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาครับมา แวะเข้ามาทักทายกันครับ ครับ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์ให้นะครับ กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่มาให้กำลังใจกันครับ ปั้นข้าวให้เด็กน้อยครับ กับไข่ต้ม
เฮ้ย เฮ้ย
ทักทายสบายดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณสายลมเหรอ นี่ผมกดไปแล้ว ว่าแมว อ่ะเชิญ เชิญเข้าไปดูดิครับ สวัสดีครับ ครับครับโอ้เดี๋ยวต้องไปศึกษากันพี่น้อง เยดขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตครับ สวัสดีครับ คุณอุดมศิลป์อ๋อ อุดมศิลป์ว่ะอุดรว่ะครับอุดมศิลป์นี่จับได้ว่าเป็นคนอุดรเนี่ย บ้านเดียวกันครับ อุดรครับอุดรครับ อุดมศิลป์ อุดรอุดมศิลป์คนอุดรแม่นปะครับแม่นปะถูกปะ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ หกสิบเอ็ดอ๋อครับแมนแมนแมนครับครับคนอุดรนะครับใช่ พอญาติพี่น้องอยุพุ่นไหลทางพุ่นไหล ครับ บ้านอายุแถวแถวนั่นแหละ ไปวัดโพธิ์สะพานดำ ครับก็ทั้งไอ้ หาแยกคุณละครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องปองปายสุดทุกคนเด้อครับ สบายดีเนาะครับเนาะครับเรามาทักทายกันครับ เรามาทักทายกันครับ ครับผมว่าสีลงเลยเด้เนี่ยเพราะโดนเถอะแบบที่ไป ดูแล ดูใจกันนะครับเนาะครับ ดูใจกันไว้ครับดีกว่าสร้างกัน โอเคครับพี่น้องอ่ะ ลมละ ครับผมคลิปนี้ฝากไปแค่นี้เด้อครับ คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ